แย่แล้วค่ะ น้องพิมพ์เป็นสิวแล้ว
ทานทาดา
เดี๋ยวแคมมันก็เป็นสิว่า
โอ้ย แม่นี่
เห็นไหมแม่แม่ก็เป็นที่ตรงนี้ตรงนี้
เออ นี่ นี่แม่เป็นที่แก้มข้างไหนนะป๊าข้างไหนเออเออคือแม่ไม่ค่อยมี
ข้าง ไม่ใช่ข้างนี้ข้างนี้
ข้างไหน ข้างนี้เหรอ ที่จุดแดงๆอ่ะนะ เออนี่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 คือไม่
อืม
ตรงนี้ก็มีนะคะ
ค่อยเป็น เออตรงนี้ก็มีนี่นี่จับดูก็มีเฉยเลย คือไม่ค่อยเป็นนะทำไมช่วงนี้มาเป็นไม่รู้ว่าปกติแม่ไม่ค่อยมีสิวอักเสบเท่าไหร่ จะเป็นก็คือสิวผื่นๆตั้งแต่สมัยวัยรุ่นละ สิวอักเสบมีน้อย
อ่ะมาดูหน้าจิ๋วดิ
อ่ะ ตอนเนี้ย
ปลาก็ไม่มีปลาก็ไม่มี
ป๊าก็เป็นโรคไม่มีสิว อ่ะ เนี่ย ตรงเนี้ยเห็นไหม
ไม่สิว่าเพิ่งเพิ่งยุบไปที่จมูกเนี่ย
ตอนแรกตรงไหนนะ ตรง
ตรงโด่ง
มีตรง
จมูก
จมูก
นี้
เออ
เลย
แล้วก็ตรงโหนกแก้มด้วย
เป็นไอ้นี่เลยตรงไม่ใช่ไอ้ตรงจมูกเนี่ยนะ เป็นแบบสิวอักเสบเป็นเม็ดหัวขาวเลยอะหัวแบบหนองอะเลย
หัวขาวเลย
แล้วก็
แล้วแต่ตอนนั้นเด็กจิ๋วไม่รู้ตอนนั้นที่มันมีตรงคางเนี่ยนะคะแล้วเด็กจิ๋วไม่รู้เด็กจิ๋วคิดว่าเอ๊ะอะไรเด็กจิ๋วไปดึงมันออกเลย
จริงเหรอเดี๋ยวป้าเป็นแผลเป็น เดี๋ยวเชื้อโรคเข้า ก็คือว่าเนี่ยเริ่มมีสิวแล้ว แล้วตรงนี้ก็มีผื่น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 ตอนแรกอะเริ่มมีตอนที่ไปกระบี่ใช่ไหมแล้วเขาไปเล่นน้ำแล้วก็ตากแดดแล้วพอกลางคืนนอนแม่ก็เฮ้ยทำไมเป็นผื่นขึ้นเต็มเลยยังนึกว่าแบบแพ้แดดหรืออะไรใช่ไหมหลังจากนั้นกลับมาก็เลยแบบเอ๊ะก็มีอยู่ตลอดเรื่อยๆแล้วก็มีสิวอักเสบขึ้นมาเลยคิดว่าเขาต้องเป็นสิวแล้วแน่ๆเลยเป็นวัยหมายถึงว่าถึงวัยที่เป็นแล้ว
จะทำไงคะ
ใช่ไหม
ก็เพื่อนเพื่อนหนูก็เป็นกันแล้วนะคะเริ่มเป็นกันหมดแล้ว
ทำไม่ได้ ใช่ เขาอายุอ่ะขึ้นมานั่งดีๆอายุสิบขวบกับอีกเดือนนี้เดือนอะไรสิบคือสิบขวบเก้าเดือนแล้วเกือบเกือบปลายปีเนี้ยก็จะสิบเอ็ดขวบแล้วถึงวัยแล้วเพราะว่าแม่ไปอ่านข้อมูลมานะคะจากเว็บโรงพยาบาลเว็บหมอหลายๆที่เนี่ย
อายุสิบเอ็ดขวบจะมีสิวแล้ว
ใช่เขาบอกว่าเด็กผู้หญิงจะโตไวกว่าเด็กผู้ชายเด็กผู้หญิงเนี่ยจะเข้าสู่เริ่มเข้าสู่วัยรุ่นเมื่ออายุประมาณสิบสอง สิบสามแล้ว
แต่ผู้ชายจะเข้าตอนประมาณสิบสี่
สิว เออเอ้ยทำไมรู้อ่ะครูสอนอ๋อสอนวิชาเฮลแล้วเอ่อสิวอ่ะมันจะมาก่อนเข้าวัยรุ่นประมาณ
Teacher สอนวิชา health
หนึ่งถึงสอง ปีฉะนั้นเนี่ยเด็กผู้หญิงก็เลยจะเริ่มเป็นสิวตอนอายุสิบ สิบเอ็ดอะไรอย่างนี้ก็โอเคตรงตามมาตรฐาน
เอาแล้วเพื่อนหนูเป็นกันแล้วเหรอ
เป็นกันแล้วแล้วดาก็มีสิวเซียนแล้วแต่ว่าจินนี่หรือเด็กจิ๋วน่าจะไม่มีจำไม่ได้แต่จินนี่บอกว่าเคย
เขาบอกแล้วแต่คนด้วยแหละว่าบางคนโตแบบเข้ามีฮอร์โมนช้าเร็วยังไงแต่ว่าส่วนใหญ่อ่ะก็จะเป็นวัยนี้ประมาณนี้แม่ก็จำไม่ได้แม่มีสิวหรือผื่นขึ้นหน้าอะไรเงี้ยตอนอายุเท่าไหร่
แค่มองตกลงจิ๋วอายุเท่าไหร่สิบใช่ไหมคะ
หืม สิบกว่าทำไมเหรอลูกไอ้สิบเกือบเกือบสิบเอ็ดอ่ะยังไม่สิบเอ็ดทำไมคะ
เปล่าค่ะเด็กจิ๋วคิดว่าเด็กจิ๋วเกิดปลายปีมันแปลกๆค่ะ
เฮ้ยมันจะแปลกยังไงล่ะคะนี่แล้วก็สิวเนี่ยก็คือเกิดจากการที่ว่า ฮอร์โมนไงก็คือฮอร์โมนเนี่ยมันทำให้ไขมันมันเยอะอะแล้วทีเนี้ยพอไขมันอะมันมันเขาเรียกว่าอะไรมันอุดตันที่ตรงหน้าใช่ไหมมันก็เลยเกิดสิวคือมันจะมีรูขุมขนที่บนใบหน้าใช่ไหมเสร็จแล้วเนี่ยเขาบอกว่ามันไขมันมันก็จะมาอุดตันเออมันจะมาอุดตันแล้วถ้าเกิดว่าบางทีแบบเหงื่อเยอะๆแล้วก็มีฮอร์โมนมีอะไรทำให้ไขมันมันเยอะใช่ไหมมันก็จะแบบว่ามีแบคทีเรียมีอะไรสมมติเราออกกำลังกายเยอะมีเหงื่อหรือว่าวัยเนี้ยนะมันก็จะทำให้อักเสบมันจะมีแบบสิวอักเสบกับสิวหัวปิดหัวเปิดเลย <laughs> พยายามบอกเขาว่า
มันมีเหรอคะ มัน สิวเซียน ล้างจริงๆล้างทุกครั้งแล้ว
ถ้าหน้ามันมันน่ะ
ล้างน้ำเปล่านะ
ล้างน้ำ
ล้างน้ำเปล่าให้แล้วเวลาผ้าหรืออะไรที่เช็ดมันต้องสะอาดด้วยนะ
จริงๆใช้กับเทียบเลย
นั่นไง แล้ว แล้วบางคนเราก็เลยหาวิธีว่าทำยังไงบางคนเขาก็บอกว่ามันจะมีแบบพวกครีมล้างหน้าสำหรับเด็กไม่ใช่ครีมเขาเรียกว่าเป็นแบบเจลล้างหน้าสำหรับเด็กอะ cleansing ที่เป็นสูตรสำหรับผิวแพ้ง่ายแบบสูตรอ่อนโยนมากๆหรือเหมือนที่น้องพิมใช้ตอนเด็กๆอะไรแบบเนี้ยที่แบบจำได้ป่ะที่เขาเป็นผื่นเต็มเลยตอนนั้นอะ
เอาเลยสิคะ
จำไม่ได้
อืมเอามาล้างได้แล้วก็คือเหมือนกับว่ามันจะไม่ได้ช่วยรักษาสิวนะแต่มันช่วยเหมือนลดความมันบนใบหน้า
มันก็จะทำให้ลดสิวไปด้วย
ไอ้ที่มันมันไว้อะมันจะเออแล้วสิวมันก็จะลดลงไปเองในตัวอะไรอย่างเงี้ยเด็กแต่ละคนมันก็มีความสิวไม่เท่ากันป้าเห็นป่ะอย่างป้าเนี่ยเขาไม่ค่อยสิวตั้งแต่เป็นวัยรุ่นมาเลยนะป้าแบบเพื่อนทุกคนเพื่อนผู้หญิงเลยจะอิจฉาเพราะว่าหน้าเธอไม่เคยมีสิว ในขณะที่ผู้หญิงสิวขึ้นสิวขึ้นแม่เออ
แต่ปลาหน้ามันนะหน้าหน้ามันแต่ว่า
เออทำไมเขาหน้าเขาก็มันแต่เขาไม่ขึ้นสิว
ทำไมไม่มีสิว
เขาไม่ขึ้นสิวเลยกำลังคิดว่าหรือใส่แมสใส่แมสเนี่ย
อ๋อ
จริงนะ
เฮ้ยเพราะว่าเป็นตรงนี้ทำไมไม่เป็นที่หน้าผากล่ะมัน
เออ
เพราะว่า
เป็นตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เอ้ยมันเป็นไม่ได้งั้นไม่ต้องใส่แมสแล้วไม่เป็นสิว
เพราะว่า ไม่ได้ ต้องยอมเพราะว่ามันมีคนมากมายที่ใส่แมสแล้วแพ้มันแบบมันจะทำให้มันอยู่ในนั้นน่ะใช่ป่ะ
อืม
เนี่ยมันหน้าผากหนูไม่เห็นเป็นเลย
มันร้อนมันอยู่ในนั้นน่ะ ไหนแต่เขาบอกว่าเรื่องอาหารการกินไม่เกี่ยวนะบางคนน่ะเขาบอกว่า กินช็อกโกแลตสิวจะขึ้น
หูไม่จริงป้ากินช็อกโกแลตเยอะยังไม่เห็นสิวขึ้นเลย
กิน ใช่แม่พิสูจน์จากป๊าเพราะว่าแต่ไหนแต่ไรมาตั้งแต่วัยรุ่นน่ะเขาบอกกินช็อกโกแลตสิวขึ้นป๊านี่ตัวกินช็อกโกแลตเลย
ไม่เห็นมีสิวสักเม็ด
ไม่มีสิว ฉะนั้นทฤษฎีนี้ผิดแล้วก็กินเผ็ดสิวจะขึ้นแต่แม่เห็นบางคนเพื่อนเราที่ชอบกินเผ็ดเออป๊าก็กินเผ็ดก็ไม่ขึ้นแล้วแม่เนี่ยนะไม่กินเผ็ดเลยก็ยังมีสิวตอนนั้นก็ขึ้นสิวเวลาล้างหน้าเนี่ยห้ามล้างด้วย
ป้าก็กินเผ็ดไม่เห็นสิวขึ้น
โฟมล้างหน้าเอออย่างที่ป๊าบอกแต่หมอให้เปิดฝักบัวใช่ป่ะแล้วก็ให้เอาหน้าไปแล้วก็ชะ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 ให้มันเกลี้ยงๆคือเราเนี่ยจะรู้สึกว่าหน้าไม่สะอาดเวลาถ้าเราไม่ได้ใช้โฟมเพราะว่าใช้โฟมเนี่ยความมันบนใบหน้ามันจะหายไปหมดเลยแล้วจะรู้สึกว่าหน้าสะอาดจังเลย
ซึ่งมันแห้งไปมันไม่ชุ่มชื้น
ซึ่ง ซึ่งทุกวันนี้แม่ก็แบบว่าถ้าวันไหนลืม
อืม
แบบล้างอาบน้ำเสร็จนะยังไม่ได้ล้างหน้าแล้วเผลอเอาผ้าเช็ดหน้ามาเช็ดนะหุยมันจะรู้สึกว่าหน้ามันต้องรีบไปเอาโฟมล้างหน้าล้างแต่ปรากฏว่ามันเออมันแห้งไปหรือเปล่า
เอาจริงๆไม่เคยล้างหน้าด้วยโฟมหรืออะไรอย่างนี้แล้วนอกจากจะแต่งหน้าแล้วต้องใช้เอง
เออแล้วก็อีกอย่าง
ไม่โฟมมันเป็นแผ่นแผ่นแข็งแข็งจะเอามาล้างไง
ไม่จริง <laughs> อ่ะผ่านไปผ่านไป